ดังนั้นน่ะนะคะความพร้อมมันจึงนะคะอยู่ที่คุณตัดสินใจนะคะคุณจะตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือไม่ ถ้าคุณตัดสินใจได้แล้วนะคะคุณก็สามารถทักทายกับชีวิตใหม่ของคุณได้เลย เหมือน Academy of Dream นะคะเอาวลีนี้มาโปรยไว้บนโลกออนไลน์ Hello new life, I am ready for you <laughs> โอบกอดต้อนรับ ทักทาย Welcome นะคะยินดีต้อนรับชีวิตใหม่นะคะจงเข้ามาจงเข้ามาจงเข้ามา บทบาทในเรื่องราวของเราแต่ละคนนะสามารถที่จะเป็นอะไรก็ได้บนโลกใบนี้ คุณลองไปดูซิว่าไลฟ์สไตล์ชีวิตนะคะ8,000 กว่าล้านคนบนโลกใบนี้ไลฟ์สไตล์แบบไหนที่คุณต้องการจะเป็นนะคะไลฟ์สไตล์แบบไหนที่คุณเป็นแล้วมันมีความสุขแล้วมันใช่